อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ มาม่า ต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องนะคะ ก็ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีมาม่า ผักนะคะ ยอดผัก ปลากระป๋อง แล้วก็ไข่ไก่นะคะ มาม่าแอดอยากแนะนำเป็นสองรสชาตินะคะ ก็เป็นหมูสับกับต้มยำนะคะ อย่าเอาเฉพาะหมูสับหรืออย่าเอาเฉพาะต้มยำ รสชาติมันจะไม่กลมกล่อมไม่น่ากินนะคะ พอเราเส้นลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ตอกไข่ใส่เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าไข่กับเส้นก็จะได้สุก พร้อมๆกันนะคะ เส้นมาม่าเขาจะสุกเร็วแต่อย่าปล่อยให้สุกมากจนเส้นเละนะคะ มันจะไม่อร่อย ทำให้พอเส้นสุกนุ่มนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอายอดผัก ผักที่แอดใช้ก็จะเป็นผักกระจ้อนนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือผักกวางตุ้งนะคะ แต่จะเป็นพันธุ์เล็กนะคะ ก็เอาใส่ลงไป ต้มให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นก็ ใส่ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องเอาสูตรไหนก็ได้ค่ะ รสชาติไหนก็ได้ ก็อร่อยหมดนะคะ ก็ ให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อย อ่า ใส่เครื่องปรุงมาม่านะคะ ผงมาม่า ก็จะมีผงน้ำมัน ผงปรุงรสนะคะ ใส่ให้หมดนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบรสจัดก็สามารถเพิ่ม วัตถุดิบ เครื่องปรุงนะคะ ลงไปได้ แต่เท่าที่แอดใส่ก็โอเคแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ พอต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ผักยังไม่ได้ใส่หมดนะคะ เราค่อยใส่ยอดผักลงไปอีกค่ะ แล้วก็เพิ่มไข่อีก นิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มมาม่าปลากระป๋องค่ะ ใส่ไข่ ใส่ยอดผักนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้าว